ฝากกดติดตามเราผ่านช่องทาง YouTube Facebook Line Official เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 เวลา 7 นาฬิกา นายวิรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมอนาลโย ศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุวิทย์ จันหวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธาน
เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 เวลา 14:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู จัดกิจกรรมพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี 2565 ประเภทรางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบ ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานจำนวน 3 แห่ง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยจำนวน 10 แห่ง รางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานจำนวน 4 แห่ง รางวัลสถานประกอบกิจการที่ได้นำแนวปฏิบัติ การใช้แรงงานที่ดี GLP และตราสัญลักษณ์ ไปใช้ในการบริหารจัดการจำนวน 2 แห่ง และรางวัลสถานประกอบกิจการที่เข้าจัดทำระบบมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการจำนวน 3 แห่ง ณ ห้องประชุมกาบแก้วบัวบาน ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุวิทย์ จันหวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน
ศูนย์การ
เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน เวลาเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู จัดกิจกรรมพิธีลงนามข้อตกลง ความร่วมมือการขับเคลื่อน แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี และพัฒนาสถานประกอบกิจการที่เป็นสมาชิกในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภู นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนโครงการสถานประกอบกิจการสีขาว ต้านภัยยาเสพติด จังหวัดหนองบัวลำภู ภายใต้กรอบแนวคิด แรงงานร่วมใจทำความดี รีเอ็กซเรย์เพื่อแผ่นดิน กับหอการค้าจังหวัดหนองบัวลำภู และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภู และประกาศเจตนารมณ์สถานประกอบกิจการร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด ณ ห้องประชุมกาบแก้วบัวบาน ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุวิทย์ จันหาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน
สถานประกอบกิจการร่วมใจ ต้านภัยยาเสพติด เย้
เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 เวลา 7 นาฬิกา นายวรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมสภากาแฟ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และรับฟังข้อเสนอแนะในประเด็นต่างๆ ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู กับหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงาน ผู้แทนส่วนราชการต่างๆ ณ ลานอเนกประสงค์ อาคารศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุวิทย์ จันหาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 เวลา 13 นาฬิกา นายวรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดหนองบัวลำภู ครั้งที่ 11/2565 ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน การขับเคลื่อนภารกิจ ข้อสั่งการตามนโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด แผนงานโครงการที่จะดำเนินการในเดือนธันวาคม 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ศาลากลางจังหวัดชั้น 2 โดยมีนายสุวิทย์ จันหาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในการประชุม วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 เวลา 8:30 น.นายวรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ภารกิจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมทั้งสร้างการรับรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ผ่านรายการผู้ว่าพบประชาชน ทาง สวท.หนองบัวลำภู FM 97.25 เมกะเฮิรตซ์ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 เวลา 13:30 น.นายวรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนของจังหวัดหนองบัวลำภูที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน รวมทั้งประสานความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชนในการพัฒนานักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ ที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการศึกษาต่อ ในจังหวัดหนองบัวลำภูให้มีทักษะด้านอาชีพ และคุณภาพชีวิตที่ดี ณ ห้องประชุม POC ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุวิทย์ จันหาวร รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธาน
ลุ่มภูสวัสดิ์รายงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ